ครั้งนี้เรามีโอกาสแวะมา transit ที่สนามบินอิสตันบูลกับ Turkish Airlines เวลา
มี
transit ทั้งหมดประมาณ เจ็ด ชั่วโมง plan ออกไปเดินเล่นเที่ยวในเมืองจริงๆเนี่ยก็ประมาณ สี่ ชั่วโมง plan เวลาดีๆ เมืองเที่ยวง่าย น่ารักถ่ายรูปเพียบ
จุด
แต่ทีเด็ดของเราคืออะไรรู้ปะ บริเวณกาลาตาทาวเวอร์จะมีร้านหนึ่งชื่อ Rose Papillon อ่านถูกไหมไม่รู้นะ อยู่แทบจะติดกับกาลาตาทาวเวอร์เลย ที่ขายอาหารตุรกีทั่วไป รวมถึงขนมหวานด้วย ซึ่งร้านเนี้ยที่เด็ดอะคือชีสเค้กต่างๆ เราลองสั่งมาเป็นตัวพิทาชิโอตัวปกติแล้วก็ตัวช็อกโกแลต เอาจริงราคาแอบแรงนะ ชิ้นละ สามถึงสี่ร้อย บาท แต่แลกมากับคุณภาพก็คือคุ้ม ดูเขาเสิร์ฟมาเป็นจานที่แบบอัดแน่นมาก ตัวเนื้อชีสเค้กเนียนมาก และมันอร่อยมาก โดยเฉพาะพิทาชิโอ
เออติดใจแล้วอะ
อืม อันนี้แบบ plain
เอาเลยคุณนะ
อืม อันนี้ช็อกโกแลต อืม จะเอาช็อกโกแลตแบบโคตรช็อกโกแลตมาราดอะ
กูว่ากูให้พิทาชิโอ
พิทาชิโอ the best
ทุกคนลงคะแนนเสียงให้น้องพิทาชิโอ แต่ถ้าสายหวานเนี่ยน่าจะชอบช็อกโกแลต จริงๆ มีอีกรสหนึ่งที่อยากลองนะก็คือคาราเมล ใครไปอะฝากชิมด้วยละกัน เนี่ยตัวร้านนะ อยู่ติดกับตัวกาลาตาทาวเวอร์เลย ก็คือวิวดีมากด้วย ใครไปอิสตันบูลต้องไปลอง